มาจับอันนี้
ป้าดนี่
นี่จับได้จับได้ค่ะ
มันใหญ่กว่าเฮอีกนะน่ะ
จับได้
มันมีหนาม
ไหนมันไม่มีหนามลูก
ไม่มีหนามไม่เจ็บลูกไม่เจ็บไม่เจ็บเนี่ยจับไม่เจ็บค่ะ มีใครมายืนใกล้
มีเฮมีเฮไปยืนใกล้ๆดูสิ
ๆมามายืนกับพ่อ
ลูกอะไร
มานั่งกับพ่อมานั่งกับพ่อ
ขนุนลูก
ลูกอะไรอ่ะ
ลูกขนุน
ขนุน
ลูกขนุน
จะไม่แต่ย่านย่านคือมานั่งลง
<laughs>
อย่ามันลวนใส่หัวหรอก
เหมาะ
เดี๋ยวนะ <laughs> โอ้
ลนใส่หัวถึงกับไปบ้านเก่าเลยนะพี่
บายบายเลยล่ะจำอะไรไม่ได้
ใกล้ซุกแล้วนี่
คนอะไรเล็กกว่าบักมี่ดิ
บ่มไม่ได้วะสัน ปกติบ้านเขานี่ต้องบ่มเลยบ่
อืม
อันนี้เพิ่นว่าแนวนี้บ่มไม่ได้ต้องสุกคาต้นพวกที่เนื้อแข็งๆไหม
อ๋อ
เนื้อหนาๆแข็งๆน่ะไหม
โอ้โหมีเฮมันเยอะมาก
แล้วแต่สีเหลืองสีส้มนั่นนั่นนั่นดูนะมันแตก
อะไรมันแตกอ่ะ
ดูมันแตกกี่ขนุนมันแตกน่ะ เนี่ย อืม
โอ้ย โอ้ย เรากินได้ไหมเนี่ย
ใช่หมา
ป้าเดี๋ยวก็กินได้แล้ว
<laughs>
ดูลูกไหนนั่นสิ ดูลูกใหญ่นั้น
ลูกใหญ่
ลูกนี้เหรอ
ดูลูกใหญ่
โอ้โห เอาจอยเนี่ย
อืม
แตกเลย
นี่ไงมานี่มานี่
มีเฮไปยืนกับคุณยายหนง
มันแตก
หันหันหน้าไปหา
หันหน้ามาทางป้าจอยเร็ว
เร็ว
พ่อแกหัวก็เปียก
อืมเอายายหนง
ที่หน้าหนาวเมื่อกี้ครับ
เร็วเร็วเร็ว
ท้องแก
เฮียมาดู
เออนั่งไปนั่งอยู่พุ่น้
โอ
ครับเป็นมาแล้วพ่อนี่แหละ
โอ้ยมีลูก ขนุนน่ะมันแตกมาก
ออกแต่หัว
บักมี่มีเฮบักมี่
หนาวหนาวเองได้หมดเนี่ย
หมักมี่เหรอ
บักมี่ค่ะ
วันได้หมดเนี่ย
ไม่ใช่บักมี่
บักมี่ค่ะ
ไม่ใช่บักมี่
อ้าวไม่ใช่บักมี่แล้วอะไรอะคะ
มันขนุนนะ
มันขนุน
มันคือบักมี่มันไม่ใช่ขนุนนะ
มันขนุน
อ้าว
มันมีสอง
ทำไมไม่ใช่ขนุนล่ะ
มันมีสองชื่อลูก
มันคือบักมี่
หมากมี่กับหมากขนุน
ลูกนี้ก็ใหญ่ตัวหนึ่ง ลูกนี้ก็ใหญ่
เอาฮักมาเทียบดิ
ลูกนี้ก็เท่าฮักเลยเนี่ย
โอ้โห โอ้โห ใหญ่เลย
บักใหญ่เลย
อันนี้อันนี้อันเล็กที่สุด
ไอ้เล็กที่สุด
อันเล็กมากเลย
ถ่ายไว้แล้วตัวว่าเฮกับฮักออกมาจากลูกอันนี้แหละพ่อพ่อไปพ่อแม่ไปเก็บมา
ไปเจอ เออ
พอมันสุกแล้วก็ผ่าออกมาก็เป็นหนูพอดี
พอดีเลย
เออเฮออกมาจากนี่เหรอลูก เฮออกมาจากลูกขนุน
งงงง
ไม่ได้
ไม่ใช่ <laughs>
ไม่ใช่ เออจะไปอยู่ใต้ท้องรถกันเด้อ
ไปไปไปกลับบ้านกัน กลับบ้านกันไป อามีจะอยู่กับต้นขนุนเหรอคะ ไปเร็วไปลาไปลาคุณหมอเร็ว ไปไปลาก่อนค่ะ
แปลงสวย
มาลาก่อนมาลาก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะคุณตาก่อนไปเข้าไปสวัสดีค่ะ
ตายยังตายยัง
สวัสดีไป